โอ้ยเด็กน้อยเอ้ย ไม่น้อยแล้ว จำได้เปล่า อุ้ยตัวนี้จำตัวนี้ได้ มันจำตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวขาวดำเนี่ยตัวเนี้ยตัวผู้ที่โอ้ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ เออเนี่ยตัวผู้ที่มากินกับเราอ่ะ ใช่ไหมจำได้ไหม จำได้เฟิร์นจำได้ ดูไปรอกินนึกว่าจะได้กิน มาดิ มา มากินข้าวเร็วมามามา มากินข้าวมาห้ามเห่านะ ห้ามเห่านะ ไปเอาอาหารเม็ดหลังรถก่อนไปะ อุ้ยมาเลยปกติมันจะเห่าไม่ใช่หรอ ปกติมันจะเห่าไม่ใช่หรอ ฮะ ฮะ เอ้า อุ้ย
พอกิน
เออไป ไปตรงนู้นก็ได้
เออแมนไปไปเหมือนเอาพูละถาดละถาดนะ
หอมไหม
มันไม่พอใส่ถาดออกมา <laughs> พอใส่ถาดหรือเปล่ามีน้อย
มามา
ไม่ถาดละกำละกำเหมือนต้องมาแย่งกัน
ตัวเล็กอยู่ข้างหลัง ไม่ได้กินกับเขาไอ้ตัวเล็ก มันกลัวเขาปะ โอ้ยตัวเล็กมันอ้อมอยู่ข้างหลัง <laughs> นั่นไอ้ตัวนั้น ระวังมันจะงับมือ ไอ้หน้าขาวไม่ได้กินกับเขาวิ่งหนีอย่างเดียว ระวังมันหวงเด้อ ให้ตัวเล็ก นู่นตัวนู้นไม่ได้กินเขากลัว
ให้ให้ใกล้ไม่ได้หรอกมัน
ว่ามันไม่กินกินไม่เป็น มันเอาจมูกไปดุนดุน
หมดแล้วตัวนี้คาบห่อวิ่ง หมดแล้วนะลูก ไปแล้ว มา มาหาเล่นหน่อย โอ้ย บ๊ายบาย ตัวนี้ใช่ตัวเดิมไหมตอนที่เป็นเด็กอะใช่ไหมน่าใช่จริงๆด้วยเฮา น่ะ พอหมดเราก็เห่า ไปดีกว่า หมดแล้วก็มาเห่าเรา เราไปดีกว่า เนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นุว่าไง ว่าไง บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไป ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปอยู่ด้วยกันไหม บ๊ายบาย เฮ้ยดูดู ทำไมกลัวคนล่ะ หมาวัดที่ไหนเขากลัวคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย จำตัวนี้ได้ไหม ตัวเนี้ย ตัวผู้ที่เคยมากินขนมกับเราครั้งนั้นอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆ